สวัสดีแฟนการ์ตูนเทวดาหน้าโฉดกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต่อกับ part ที่ 47 นะคะ ตอนที่ 52 นะคะ วันอาทิตย์ที่งดงามของคุโรดะ เฮ้อ วันนี้ก็ผ่านไปอย่างว่างเปล่า ช่างเรียบง่ายไม่มีผลผลิตอะไรเลย หืม เฮ้ย โองิสึ ไม่ได้เจอซะนานสบายดีหรือ หวัดดีขาใหญ่ บายดีเหรอ ว้าวาก โอ๊ย จู่ๆทำอะไรวะ ดันเตะเข้ามาได้ เปล่าๆโทษที เห็นหน้าตาค่อนข้างเละเลยเผลอ ก็เกิดอะไรขึ้นทำไมหน้าตาแกถึงได้ ถูกยายบ้าตาลอัดขนาดนั้น แกก็ชักจะอาการหนักแล้วนะ อย่าพูดตลกดีกว่าน่า เรื่องกำลังฉันน่ะมีแค่ช้ากว่ายายผมสีน้ำตาลทุกทีก็เท่านั้นเอง ต่อให้แพ้หน้าตาก็ไม่เละแบบนี้หรอก งั้นๆ เฮโซต่างหากเล่าเฮโซ ถูกเฮโซอัดเข้าทีนึงถึงได้กลายเป็นแบบนี้ เอ๊ะ เฮโซเนี่ยนะ เฮโซนั่นเหรอ จะมีเฮโซที่ไหนอีก ก็พ่อของโคอิโซเรียวโกะเพื่อนร่วมชั้นของฉันไง เอ๊ะ ทำไม หมอนั่นเก่งจริงๆวะ เล่นใช้ฝ่ามือฟาดสวนใส่หน้า ขณะหันตัวมาทั้งที่ฉันเริ่มก่อน ทีเดียวเอง ทีเดียว แค่ทีเดียวก็กระเด็นไปสุดสำนักนั่นจบเกมเลย ถ้าเป็นหมัดคงตายไปแล้ว หา สำนัก อะ เอ๊ะ ปีศาจร้ายดีๆนี่แหละเฮโซ เป็นครูในอุดมคติของฉันเลย คิดถูกที่เข้าสำนักโคบุจิสึสายโคอิโซ ฮิฮิ เดี๋ยว โองิสึ ลองเรียบเรียงเรื่องดูหน่อยสิ หืม แกทำไมนะ อยากบอกว่าเมื่อวานต่อสู้กับเฮโซที่สำนักแล้วแพ้แม่นบ่ เออ ถ้าอย่างนั้นที่บอกว่าสำนักนั่นก็หมายถึงสำนักโคบุจิสึสายโคอิโซ และบ้านของโคอิโซเรียวโกะ เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ มีความเห็นคัดค้านไหม ไม่มี ถูกต้องตามนั้น อืม เป็นแบบนี้นี่เอง อย่าโกหกดีกว่าน่า แกพูดเรื่องเหลวไหลอะไรวะ คิดว่าฉันจะยกโทษให้เรื่องแบบนั้นเหรอ หืม ว้าก อะไรอะไร ฟังนะ เฮโซบอกว่าไม่รับใครเป็นศิษย์แล้วทำไมแกถึงได้เข้าไปได้ฮึ ก็ขอไง ตื้อโคอิโซเรียวโกะแทบตาย ตื้อโคอิโซเรียวโกะเหรอ อย่าเพ้อเจ้อไม่งั้นแกตายนะ เฮ้ย เสร็จแล้วเฮโซบอกว่าถ้าเบอร์สองมาด้วยแล้วก็โอเค เลยไปรับการฝึกด้วยกันกับเบอร์สอง เธอถึงได้ ปึก ฮึม ไม่นึกว่าจะเกิดเหตุการณ์อันน่ารื่นรมย์สมอุราขึ้นในเวลาที่เราไม่รู้ ปล่อยให้วันเรียบง่ายผ่านเลยไปเฉยๆไม่ได้แล้ว เอ๊ะ นะ อุ้ย น่ารื่นรมย์อะไรครับ หน้าตาโองิสึเละขนาดนั้น หืม ไอ้โง่ บ้านของโคอิโซเรียวโกะนะเฟ้ย เล่นใช้กระบวนท่าใต้ชายคาเดียวกัน มันย่อมต้องมี something wrong แน่ แหงมๆ ไม่มีหรอกครับ เป็นคิตาโนะซังก็ยอมไม่ได้ นำหน้าไปก้าวนึงอีกแล้วสินะ โอ๊ย ยกโทษให้ไม่ได้ โว้ย อะ คุโรดะซัง ฮะ คิตาโนะซังชนะเฮโซเหรอครับ เปล่าไม่ใช่อย่างนั้น กะหลบตอนที่พ่อของเรียวโกะจังชาร์จเข้ามา แต่ว่าแขนที่ยื่นออกไปดันไปโดนเขาน่ะ แล้วพ่อของเรียวโกะจังก็ล้มแน่นิ่งไปเลย ทั้งที่ฉันไม่ได้คิดจะสู้แบบจริงๆจังๆ ทำผิดจริงๆเลยฉัน ขนาดเล่นๆยังน็อกเฮโซได้ เขาเก่งจริงๆด้วย วันนี้เข้าหน้าเรียวโกะจังไม่ติดยังไงไม่รู้ เฮ้อ ถ้าไม่ล้มพ่อที่ยืนขวางก็อดได้ลูกสาวมาครอง แต่ถ้าล้มพ่อผู้หญิงก็เศร้า สมการรักนี้เขาคงแก้ยากนะ อืม คิตาโนะซัง ว้าก อะไรของแก จริงเหรอครับคิตาโนะซัง คิตาโนะซังเข้าสำนักของเฮโซแล้วจริงๆเหรอครับ เอ๊ะ โองิสึมันว่าไปฝึกกันสองคนกับเฮโซเมื่อวาน ฉันฝึกนิดหน่อยแค่เมื่อวานวันเดียวเอง ไม่ได้เป็นศิษย์อะไรนี่หรอก แต่ว่าเจ้าโองิสึมันบอกเป็นศิษย์แล้ว เรื่องของโองิสึคุงเป็นไงไม่รู้สิ ฉันเมื่อวานก็เหมือนกับถือโอกาสด้วยเลยน่ะ ถือโอกาสล้มเฮโซหรือ ถึงจะถือโอกาสมันก็แปลกอยู่นะครับ ทั้งๆที่ก่อนนี้เขาบอกผมว่าโคบุจิสึสายโคอิโซไม่รับศิษย์ ถ้าถามฉันก็ไม่ได้อะไร แปลกจริงๆ ละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานชัดๆ หืม ปูเหลียวเหอะ โคอิโซเรียวโกะ มันหมายความว่าไง แบบนี้หมายความว่าไงฮะ อะไรเล่าจู่ๆ พูดเรื่องอะไรของนาย ไหนบอกโคบุจิสึสายโคอิโซไม่รับศิษย์ไง แล้วให้แค่พวกคิตาโนะซังเข้าไปเรียนเนี่ยไม่แปลกหรอกเหรอ ฮึ เปล่าๆไม่ นั่นไม่ได้เป็นศิษย์ แค่ฝึกนิดหน่อย เธอพูดชัดถ้อยชัดคำเลยว่า ต่อให้คิดจะเรียนก็ยาก ยากเนี่ยหมายถึงไม่ได้สักวินาทีใช่ป่าว แปลกแต๊ะๆ แบบนี้หมายความว่าไงฮึ อะ คิตาโนะคุงกลับแล้วเหรอ ไปด้วยกันเถอะ อย่ากลบเกลื่อนบิดเบือนปัญหาดิ อะไรอีกเล่า สรุปแล้วนายต้องการอะไรไม่ทราบ ฉันก็อยากเรียนโคบุจิสึสายโคอิโซด้วยน่ะสิ แค่พวกคิตาโนะซังเท่านั้นมันไม่แฟร์เลย แฟร์อะไรเห็นหน้าโองิสึไหม คิตาโนะคุงยังเจอดีเลย ไม่แฟร์ละเมิดสิทธิมนุษยชน ไม่ใช้อำนาจผิดทางเอาส่วนตัวปนส่วนรวม ฟังนะ แค่พวกคิตาโนะซังเนี่ยขี้โกง ฉันก็อยากไปบ้านเธอเหมือนกัน อุตส่าห์อดทนแทบตาย อะเปล่าๆ ไม่ใช่เพราะไปบ้านเธอ จะได้ไปบ้านเธอสะดวกหรอกนะ ฉันมีหัวใจแบบเด็กหนุ่มที่โหยหาความแข็งแกร่งด้วยใจบริสุทธิ์น่ะ เข้าใจแล้ว ฉันจะบอกพ่อให้ วันอาทิตย์นี้เป็นไง ฮะ วันอาทิตย์ นายโองิสึก็เซ้าซี้อยากไปอีก วันธรรมดาพ่ออยู่เสวนาด้วยบ่อยนักไม่ได้ แต่วันอาทิตย์คงได้ทั้งสองคน สนไหม ถ้าไม่ว่างก็น่าเสียดาย เอ๊ะ ไปได้สิ ไปได้สิ สบายมากเลยล่ะ จริงๆนะ ฉันไปได้จริงๆนะ แล้วไม่ว่าจะพูดอะไรหรือเกิดอะไรขึ้นทีหลัง ฉันก็จะไปวันอาทิตย์ จำเอาไว้ให้ดีเถอะ ถึงได้บอกว่าได้ไง อะไรไม่รู้ ไปบ้านของเรียวโกะวันอาทิตย์ ไปบ้านผู้หญิงวันอาทิตย์ ไปบ้านผู้หญิงวันอาทิตย์ ฟังดูช่างไพเราะอะไรปานนี้ เคยมีเสี้ยวเวลาที่วันอาทิตย์สดใสขนาดนี้ไหมหนอ นี่แหละ Beautiful Sunday จริงๆ เป็นอะไรคิตาโนะคุงดูซึมๆชอบกล อะ คิดถึงเรื่องเมื่อวานแล้ว รู้สึกเสียใจที่ทำให้พ่อของเรียวโกะจังเป็นแบบนั้น พูดอะไรอย่างนั้น ถ้าจะพูด พ่อทำเรื่องร้ายกาจก่อนเองนี่ และนั่นก็เป็นผลจากที่ฉันกระชากขาพ่อล้มต่างหาก แต่คิดคิดดูแล้ว ทำให้พ่อของเรียวโกะจังเป็นแบบนั้น ฉัน นี่ร่าเริงหน่อยสิ ไม่ใช่เพราะคิตาโนะซังหรอกนะ หืม ทาเคฮิสะคุง คิตาโนะซังไม่มีแผลเลย ไม่ได้สู้กับเฮโซหรือไง สู้เฟ้ย แล้วก็น็อกเฮโซได้ในหมัดเดียวซะด้วย ฮะ คิตาโนะซังชนะเฮโซเหรอ เออ ได้ยินว่าหมัดเดียวด้วยเฟ้ย เขาว่าพอเริ่มลงมือได้นิดเดียวก็ล้มไปเองทั้งที่ไม่ได้เอาจริงเท่าไหร่ คิตาโนะซังเนี่ยเจ๋งไม่เปลี่ยนเลยว่ะ และเริ่มลงมือกับเฮโซนั่นนิดเดียว หมายถึงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของคิตาโนะซังไงเล่า ยังบอกว่าถือโอกาสล้มด้วยนี่หว่า แต่ถึงยังไง คิดๆแล้วผลลัพธ์ก็กลับกลายเป็นการน็อกพ่อของผู้หญิงของตัวเอง คิตาโนะซังเลยค่อนข้างหดหู่ใจ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แข็งแกร่งซี้ซั้วทุกเรื่องใช่ว่าจะดีสินะ นี่แหละที่เขาเรียกว่าชะตาฟ้าลิขิต ดีกว่าอ่อนแอซี้ซั้วทุกเรื่องแบบแกเยอะ ฮึฮึฮึ นี่อาจจะเป็นโอกาสก็ได้ ความรู้สึกอึดอัดเริ่มเดือดปุดๆเป็นครั้งแรกกับคิตาโนะซังที่เป็นน็อกพ่อของตัวเอง และมันจะแปรเปลี่ยนสู่ความคลางแคลงใจขนาดหนักในไม่ช้า จากนั้นหัวใจของผู้หญิงที่ชอกช้ำเพราะช็อกที่ถูกคนเชื่อใจหักหลัง ก็จะหันไปยังชายใกล้ๆที่มุ่งมั่นเอาแต่ฝึกฝนท่าเดียว ฮัดช่า ชัยชนะจะมาอยู่กับฉัน ว้าก คอยดูนะวันอาทิตย์ ฉันจะทำให้วันหนึ่งที่เป็นบิวตี้ฟูลสมชื่อ ฮ่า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  คงถึงเวลาที่พวกแกควรจะคิดดีจากได้แล้วมั้ง ฮ่าฮ่าฮ่า คุคุโรดะซัง สำนักโคบุจิสึ สายโคอิโซ พาง ฮึ อ้าว วันนี้คนชื่อคิตาโนะอะไรนั่นไม่มาหรือไง เดิมทีเขาก็ไม่ได้มีใจอยู่แล้ว มาแค่วันนั้นเท่านั้นแหละ บัดซบหนีไปแล้วสินะเจ้าปีศาจนั่น จากนั้นเบอร์สองล้มเฮโซได้จริงเหรอ เออ ได้ยินว่าชั่วพริบตาเดียวเอง หึ นี่พวกแก ได้ยินเรื่องการต่อสู้ของระหว่างฉันกับหมอนั่นมาว่าไงบ้าง แค่หมัดเดียวก็ล้มสบายๆทั้งที่ไม่ได้เอาจริง เขาว่าถือโอกาสแวะล้มด้วยนะ ไอปีศาจบ้านั่น ไม่ยักเห็นตัวโคอิโซเรียวโกะแฮะ แต่ไม่ต้องใจร้อนอยู่ใต้ชายคาเดียวกันแน่ๆ บะสนใจคนที่ไม่อยู่ไปก็เท่านั้น เข้ามาเลย จับคู่ฝึก หา เอ๊ะ เอ๊ะ บรรเลงเลย เป็นคนเข้าใจง่าย ไม่ฝึกท่ากันก่อนเหรอ เป็นคนเข้าใจง่ายดีไหมล่ะ สเปคพวกเราเดี้ยนะ ไม่ต้องสนใจเรื่องท่า เรื่องท่งท่าเจอหน้าก็เข้ามาซัดกันเลยดีกว่า แต่ว่าควรเรียนพื้นฐานให้เรียบร้อยก่อน พูดอะไรเล่า ตัวเองก็ไม่ได้สนเรื่องพรรค์นั้นนี่หว่าขาใหญ่ มันจะเก่งได้มันต้องเรียนจากการต่อสู้จริงเฟ้ย ถ้างั้นเริ่มแล้วนะเฮโซ อะ <laughs> โครม อะ อุ้ย โองิสึคุง น้อย วาก โดนอีก ทำอะไรนะขาใหญ่ คิดจะมาฆ่ากันเหรอ อะ เปล่า หน้าแกค่อนข้างเละเลย ฮิฮิฮิ ไม่เอามือให้เหมือนเดิมนะเฮโซ สมกับที่ซัดลูกสาวของตัวเองปางตาย เออ โองิสึคุง เอาแล้วนะ ระวังตัวเฮโซ ตึกตึกตึก เปรี้ยง เฮ้ออะอะช็อกไปเลยดีกว่า <laughs> ว้าก ฮิฮิเก่งไม่เบานี่หว่า มันต้องอย่างนั้น มันต้องอย่างนั้น ไม่งั้นก็ไม่มีความหมายที่ฉันจะต่อสู้ด้วย ฮิฮิอะเออ โองิสึคุง ระวังตัวเฮโซ ยังไม่ยอมแพ้นะ เดินเดินมาโครม โองิสึโองิสึฮะ เฮ้ย เอาละ ต่อไปเป็นคิวของแก พร้อมแล้วใช่ไหม อะ เออ คือถามโง่ๆเรื่องนึงได้ไหมครับ หือ ฮิราโนะคุง เรียวโกจัง รอนานไหม ฉันก็เพิ่งมาตะเกีย งั้นไปกันเถอะ ไปทางไหน ทางนี้จ้ะทางนี้ เอ๊ะ แต่ว่าบ้านของเรียวโกจังอยู่ ตัวหนัง ฮิฮิ เอ๊ะ แต่วันนี้ฉันบอกจะไปขอโทษพ่อของเรียวโกจังให้เรียบร้อยนี่นา ไม่เป็นไร คนตรงเผงแบบนั้นช่างเขาเถอะ อย่าเอาแต่ห่วงเลย สนุกโดยที่ไม่คิดถึงเรื่องกวนใจบ้างก็ได้นะ เพราะฉะนั้นร่าเริงไว้นะ อะ แต่ว่า เอาเหอะน่า ไม่ต้องมีแต่ เรียวโกะวันนี้ออกไปข้างนอกกับเพื่อน ถามทำไมไม่ทราบ ไปข้างนอกเนี่ย เอ๊ะ ก็ไม่อยู่บ้านนี้ ก็ไม่อยู่ในบ้านนี้ ไปข้างนอกจะอยู่ได้ไงเล่า อะไรกัน วันสำคัญแบบนี้ ไปที่ไหนกันแน่ครับ ไม่รู้ แล้วมันวันสำคัญอะไร เอาละตั้งท่าได้ ฉันจะฝึกโคบุจิสึสายโคยโซให้ อะ เดี๋ยวรอก่อนครับ ผมมีเรื่องนึงอยากจะพูด ครับ คนไรน่ารำคาญจัง <coughs> กะเอม คุณพ่อครับ ใครเป็นพ่อแกวะ กรุณายกลูกสาวให้ผมเถอะครับ จริงๆนะครับ เราทั้งคู่มีความรักให้แก่กัน ไม่ว่ายังไงเราสองคนก็ต้องอยู่ด้วยกันให้ได้ นั่นคือพรหมลิขิตนะขอรับกับผม ได้โปรดเถอะแม้สองเรายังอ่อนวัยแต่ด้วยพลังความรักแล้วไซร้ฟันฝ่าความลำบากไปได้แน่ครับ และรับรองต้องมีความสุขให้ได้เลย คอยดู เรื่องของคุณพ่อผมก็จะไม่ลืม ต่อให้คุณพ่อตายอย่างหมาข้างถนนที่ไหน ผมก็ต้องหาศพเจอและสร้างหลุมศพหรูๆให้ เพราะฉะนั้น เฮ้อ พับผา ทำไมรอบข้างลูกสาวเราถึงได้มีแต่คนแบบนี้มากมายขนาดนี้นะ เรื่องที่อยากพูดมีแค่นั้นใช่ไหม อะ เออ คือ ระวังตัว ไอ้แยงกี้ ขี้เกเร พ่อจะดัดสันดานให้เอง ว้าก สมเพชสำหรับ EP นี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ไว้ต่อกับ part ต่อไปในวันศุกร์นะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ